ป้าเคยขายเค้ก D.I.Y ตั้งแต่เมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วค่ะ เห็นช่วงนี้เขาฮิตจัดเซตขายกันแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าเซตหนึ่งต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ เผื่อเอาไปต่อยอดทำขายในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้ได้เนาะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย เริ่มที่ตัวเนื้อเค้กก่อน ใช้เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย เก้าสิบห้ากรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงกับ สาม ช้อนโต๊ะ แป้งเค้ก เจ็ดสิบห้ากรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ สอง ช้อนโต๊ะ แป้งเค้กใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ที่ป้าใช้บ่อยๆจะเป็นมงกุฎม่วงกับพัดโบก ผงฟู หนึ่ง ช้อนชาจำเป็นต้องใช้นะคะ ไข่ไก่ สาม ฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง น้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะ ส่วนใหญ่ป้าจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า ถ้าไม่มีจริงๆอยากลองทำเล่นๆ ใช้เป็นน้ำมันปาล์มดูก็ได้ค่ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา แนะนำว่าให้ใช้นะจ๊ะ เพื่อความหอม คนให้ส่วนผสมพอเข้ากันเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายตัวตอนตี อันนี้ป้าแค่คนๆเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้เปิดเครื่องตีค่ะ นำ เอส พี มา หนึ่ง ช้อนชาครึ่ง หรือ เจ็ดจุดห้า กรัม ป้ายที่หัวตี เอส พี จะช่วยให้เค้กของเราฟู แล้วก็นุ่มมากขึ้นค่ะ จำเป็นต้องใช้นะในสูตรนี้ หาซื้อไม่ยากค่ะ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปมีขาย เปิดเครื่องตี ตีด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา ห้า นาที หลังจาก ห้า นาทีส่วนผสมจะต้องดูข้นขาวแบบนี้นะคะ เมื่อส่วนผสมข้นขาวแบบนี้แล้วให้ลดความเร็วลงมานะคะ ใช้เป็นความเร็วต่ำสุดค่ะ ตีต่ออีก หนึ่ง นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ ดูความข้นความหนืดของส่วนผสมให้ดีนะคะ ควรจะต้องตีจนกระทั่งข้นหนืดได้แบบนี้เลยค่ะ หนึ่งสูตรจะเทใส่ถ้วยคัพเค้กขนาดก้น ห้า เซนได้ทั้งหมด สิบหก ถ้วย เทเสร็จแล้วจับถาดกระแทกกับพื้นโต๊ะ สามถึงสี่ ครั้ง จากนั้นนำขนมเข้าอบด้วยไฟบนล่างที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก เตาใครเตามันเตาแต่ละตัวแต่ละบ้านอาจใช้ระยะเวลาในการอบแตกต่างกันนะคะ อ๋อ แล้วก่อนนำขนมเข้าอบอย่าลืมวอร์มเตาอบให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าจะใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันทำได้นะคะ ให้อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส สิบห้า นาทีหรือจนกระทั่งสุก ถ้าไม่มีเตาอบ ไม่มีหม้ออบลมร้อน ไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน ป้าเคยทำคัพเค้กสูตรนึ่งไปแล้วจ้า เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ หลังอบเสร็จนำขนมออกมากระแทกแรงๆสัก สองถึงสาม ครั้ง นำขนมคว่ำลงบนตะแกรงค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที คว่ำทิ้งไว้นานกว่านี้ได้ไหมคะป้า ได้ค่ะ คว่ำทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเลยก็ได้ แต่ว่าหน้าขนมบางส่วนจะติดตะแกรงนะคะ ถ้าไม่ชอบอาจจะใช้วิธีการลอกหน้าขนมทิ้งก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ไปประยุกต์เอาเอง พักเค้กไว้ก่อนไปเตรียมครีมกันค่ะ บัตเตอร์ครีมอันนี้ป้าจะเน้นทำง่ายนะคะ ป้าจะใช้ตัวบัตเตอร์ครีม ทู in วัน หนึ่งถุง อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ใช้เองจริงๆตั้งแต่สมัยขายของ รสชาติอยู่ในเกณฑ์ที่ก็พอใช้ได้อาจจะไม่ได้หรูเลิศมากมาย แต่ว่าจุดเด่นคือสะดวกดี แล้วก็ทนความร้อนได้ค่อนข้างดีค่ะ ใครอยากทำบัตเตอร์ครีมสูตรที่เป็นเนยสดป้าเคยลงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เลื่อนหาดูได้เลยจ้า ในการตีครีมถ้าใช้ทั้งถุง หนึ่งกิโลแบบนี้เนี่ย ให้ใช้เครื่องตีแบบตั้งโต๊ะนะคะ ตีมือไม่ไหวเด้อ ถ้าจะใช้เครื่องตีแบบมือถืออาจจะต้องแบ่งครีมมาตีครั้งละเศษหนึ่งส่วนสี่ของถุงค่ะ เครื่องตีที่ป้าใช้อยู่นี้เป็นของ Otto นะคะ ซื้อมาตั้งแต่สมัยออกใหม่ๆ สี่ห้าพันน่ะ แต่ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาท ใช้ดีอยู่นะคะ แต่เสียงดังไปหน่อย ตีครีมจนกระทั่งขึ้นฟูขาว ป้าใช้เวลาในการตีอยู่ที่ประมาณ สิบ นาที สิบ นาทีนิดๆค่ะ สังเกตตัวเนื้อครีมเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องดูเวลาเป็นหลัก ในระหว่างที่ตีคอยปาดครีมที่ข้างๆขอบของโถตี ก้นของโถตีเป็นระยะๆด้วยนะคะ ครีมจะได้ถูกตีอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ ตีตีตีจนกระทั่งฟูแล้วก็เบาขาวแบบนี้นะจ๊ะ ค่อยๆเติมนมข้นหวานลงไปหนึ่งกระป๋อง กระป๋องที่ป้าใช้น้ำหนัก สามร้อยแปดสิบแปด กรัมนะคะ เป็นของคาร์เนชั่น ยี่ห้ออื่นใช้ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เลือกเอาที่ชอบได้เลย สูตรนี้จะไม่ได้หวานมากนักนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้หวานมากกว่านี้ สามารถเติมนมข้นหวานเพิ่มได้เลยจ้า หรือว่าอาจจะใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้ อยากแต่งกลิ่นเพิ่มก็เติมได้ในขั้นตอนนี้เลยนะ อาจจะเติมเป็นกลิ่นวานิลาหรือพวกกลิ่นบัตเตอร์มิลค์ก็ได้ ยังไงลองทำแล้วชิมดู แล้วก็ปรับได้ตามชอบเลย เมื่อเติมนมข้นหวานจนหมดกระป๋องแล้ว ตีต่อสักพักเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้น ตีด้วยความเร็วต่ำ สามถึงห้า นาทีเพื่อไล่ฟองอากาศ ครีมจะได้เนียนๆ เสร็จแล้วแบ่งครีมมาผสมสีผสมอาหารต่างๆตามชอบได้เลยค่ะ จะใช้เป็นสีน้ำหรือสีเจลก็ได้ ป้าใช้เป็นสีน้ำธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ เติมสีเสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จัดการแบ่งใส่ถุงบีบเลยจ้า อยากได้กี่สีจัดไป แต่ว่าป้าจะทำสีไม่ฉูดฉาดมากนะคะ ป้าว่าสีอ่อนๆดูสวยน่ากินกว่า มาจัดเซตใส่ลงกล่องกันค่ะ หนึ่งกล่องป้าจะใช้เค้ก สี่ ถ้วย ตามด้วยบัตเตอร์ครีมทั้งหมด ห้า สี ห้า ถุงไปเลยค่ะ คือครีมมันจะเยอะกว่าเค้ก เนื่องจากว่าจากการที่ป้าเคยขายเค้ก D.I.Y อย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นคลิป เมื่อก่อนตอนที่ป้าขาย ป้าไม่ได้จัดเป็นเซตอย่างนี้นะคะ แต่ว่าป้าจะไปออกบูธตามห้างค่ะ ลูกค้าจะมานั่งแต่งเค้กที่หน้าร้านเลย จากการสังเกต ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อนะคะ ไม่ได้อยากกินเค้กแต่อยากบีบครีมเป็นความสนุกอย่างหนึ่งค่ะ ใครจะแถมตัวหัวบีบไปด้วยก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่คำนวณต้นทุนเองให้ดีๆแล้วกันเนาะใส่ท็อปปิ้งต่างๆลงไปให้ลูกค้าเลือกสนุกได้เลยค่ะ
ใส่
ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่แบบต่างๆ หรือว่าน้ำตาลโรยแบบต่างๆ อาจจะแถมช้อนหรือป้ายปักลงไปด้วยก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ ที่คิดว่าลูกค้าน่าจะชอบ พวกเยลลี่ต่างๆ ใส่กระปุกก็ดูสวยดี แต่ต้นทุนก็เพิ่มขึ้น ใครใช้กระปุกอย่าลืมคิดต้นทุนใหม่เองดีๆนะคะ ป้าป้ากล่องไซส์ไหน อ่ะ นี่ค่ะวัดให้ดู ยาวประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เซนค่ะ ส่วนความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซน เอาหน่วยเป็นนิ้วใช่ไหมได้ค่ะ กว้างประมาณ หก นิ้วครึ่ง ยาวประมาณ เก้า นิ้ว ความสูงไม่ได้วัดไว้ขออภัยค่ะ กล่องไซส์นี้จริงๆแล้วเป็นกล่องคัพเค้กขนาด หก ชิ้นนะคะ เซตนี้ป้าลองจัดลงกล่องเค้กขนาด หนึ่ง ปอนด์ดูก็โอเคอยู่เนาะ ต่อให้ไม่ทำขายทำให้เด็กๆเล่นที่บ้านบอกเลยนะคะ สนุกกันมากเวอร์ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ เริ่มต้นที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบบัตเตอร์ครีมก่อน บัตเตอร์ครีม ทู in วัน หนึ่ง ถุง เจ็ดสิบ บาท หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ หรือว่าแมคโครก็มีขาย นมข้นหวาน หนึ่ง กระป๋อง ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ สีผสมอาหาร ห้า บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบบัตเตอร์ครีม หนึ่ง สูตร เก้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ ใครเติมนมข้นหวานเพิ่ม เติมกลิ่นต่างๆเพิ่ม บวกต้นทุนเองนะจ๊ะ บัตเตอร์ครีม หนึ่ง สูตร ป้าแบ่งใส่ถุงบีบได้ทั้งหมด ยี่สิบ ถุง ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบบัตเตอร์ครีมต่อถุงจะอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสาม สตางค์ ถ้าแบ่งได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ยังไง คิดและคำนวณต้นทุนใหม่เองอีกทีนะคะ อ่า ค่าถุงบีบเดี๋ยวป้าจะตีไปว่าใบละ หนึ่ง บาท จริงๆแล้วไม่ถึงนะ ถ้าถุงบีบใบละ หนึ่ง บาท ต้นทุนวัตถุดิบบัตเตอร์ครีมต่อ หนึ่ง ถุง รวมถุงบีบแล้วจะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบสาม สตางค์ ถุงบีบที่ใช้ป้าใช้ไซส์ S นะคะ เป็นถุงบีบแบบใช้แล้วทิ้ง ต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก หนึ่ง สูตร แป้งเค้ก สองบาทหกสิบสาม สตางค์ ผงฟู หนึ่ง บาท ไข่ สิบ บาทห้าสิบ สตางค์ เอส พี สองบาทหกสิบสาม สตางค์ น้ำตาลทราย สองบาทห้าสิบ สตางค์ น้ำมันพืช สาม บาท เกลือ ยี่สิบห้า สตางค์ กลิ่นวานิลา สอง บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบเนื้อเค้ก หนึ่ง สูตร ยี่สิบสี่ บาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ หนึ่ง สูตรทำได้ สิบหก ถ้วย ดังนั้นต้นทุนค่าเนื้อเค้กต่อถ้วยจะอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสาม สตางค์ ถ้วยคัพเค้กป้าตีไปว่าใบละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะคะ แล้วก็เนื้อเค้กต่อถ้วยเมื่อสักครู่คิดไปแล้วหนึ่งบาทห้าสิบสามสตางค์ รวมกันแล้วเนี่ยจะได้เป็นว่าต้นทุนวัตถุดิบคัพเค้กเปล่าๆหนึ่งถ้วยอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ เกล็ดน้ำตาลโรยสีๆแบบที่ป้าใช้ถุงหนึ่งหนึ่งกิโลราคามีตั้งแต่ แปดสิบ กว่าบาทถึงหนึ่งร้อยนิดๆแล้วแต่ร้านค่ะ หนึ่งถุงเล็กที่เห็นอยู่นี้ใช้เกล็ดน้ำตาลประมาณห้ากรัมก็ตีไปว่าสี่สิบห้าสตางค์เนาะ ถุงซิปล็อกไซส์เล็กจำราคาไม่ได้เดี๋ยวตีไปว่าใบละห้าสิบสตางค์ค่ะ รวมต้นทุนเกล็ดน้ำตาลถุงเล็กหนึ่งถุงแบบนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า สตางค์ต่อถุง ตัวเยลลี่สี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ ป้าซื้อมาหนึ่งถุงเจ็ดสิบบาท นับดูแล้วมีสี่ร้อยเจ็ดสิบชิ้น ซองซิปล็อกเล็กๆหนึ่งซอง ป้าใส่เยลลี่สี่เหลี่ยมแบบนี้ลงไปทั้งหมดแปดชิ้น ต้นทุนค่าเยลลี่จะอยู่ที่หนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์ถ้าใส่แปดชิ้น ถุงซิปล็อกห้าสิบสตางค์ รวมค่ะหนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งซองเล็กที่ใส่ไปในกล่อง เยลลี่หัวใจแพ็คหนึ่งสามสิบเอ็ดบาทมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามชิ้น ซองเล็กๆหนึ่งซองป้าใส่ไปทั้งหมดสี่ชิ้น ดังนั้นต้นทุนค่าเยลลี่หัวใจจะอยู่ที่หนึ่งบาท ถุงซิปล็อกห้าสิบสตางค์ รวมกันนะคะ เยลลี่หัวใจหนึ่งซองซิปล็อกเล็กๆในกล่องหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ส่วนเจ้าเยลลี่กลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะ แพ็คหนึ่งสามสิบสามบาท นับดูแล้วมีสามร้อยชิ้น ป้าใส่เยลลี่ไปสิบหกชิ้นนะคะ ดังนั้นต้นทุนค่าเยลลี่กลมเล็กแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ ถุงซิปล็อกห้าสิบสตางค์ รวมกันได้สองบาทยี่สิบหกสตางค์ค่ะ อ่ะ มาลองดูต้นทุนวัตถุดิบรวมต่อกล่องกันค่ะ คัพเค้กสี่ชิ้น สิบบาทเก้าสิบสองสตางค์ ครีมห้าถุง ยี่สิบเก้าบาทสิบห้าสตางค์ กล่องเค้กตีไปสิบสองบาทนะคะ เยลลี่สี่เหลี่ยม หนึ่งบาทหกสิบเก้าสตางค์ เยลลี่กลม สองบาทยี่สิบหกสตางค์ เยลลี่หัวใจ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ เกล็ดน้ำตาลโรย หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่งกล่องแบบในรูป ห้าสิบเก้าบาทสี่สิบสองสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดเองอีกทีนะคะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆ อย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปด้วยนะถ้าจะทำขาย วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ แมคโครมีขายร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายค่ะ ลองไปสำรวจดูนะจ๊ะ ถามว่าทำแล้วเก็บได้นานไหมในส่วนของตัวบัตเตอร์ครีมตัวนี้นะคะ เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเคยเก็บได้เป็นอาทิตย์ก็ไม่เสีย นอกตู้เย็นเคยเก็บอยู่หนึ่งวันไม่เสียค่ะ แต่นานกว่านี้ไม่เคยทดลอง แล้วป้าก็ยังไม่เคยทดลองส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยป้าเปิดบูธขายในห้าง ตัวคัพเค้กเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาก็ได้หลายวันอยู่ค่ะ สองสาม วันนี้ยังโอเคอยู่ แต่ยิ่งเก็บนานเนื้อเค้กจะยิ่งแห้งขึ้นเรื่อยๆ ตอนเก็บใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้าจะทำขายขายกี่บาทดีคะป้า ถ้าเป็นป้าเซตหนึ่งป้าก็คงจะขายสัก ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ โอ้ยแพงไปป้า ถ้าคิดว่าแพงไปปรับลดในส่วนของวัตถุดิบแล้วคิดและคำนวณต้นทุนตั้งเป็นราคาขายด้วยตัวเองได้เลยค่ะ โอ้ยป้ามันถูกไปไม่ได้กำไรค่ะ ไม่คุ้มค่าแรง บวกกำไรเพิ่มบวกค่าแรงเพิ่มตามความต้องการแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยจ้า
ไอ้ภูเขาเช็คถล่มแม่
โอ้
เลยไม่เลย
โอ้
อีกชั้น อีกชั้น
อืม
คนดู คนดูขำจริงเลยอ่ะใช่ไหมอ่า
อื ม สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เชื่อป้าเถอะค่ะ เซตแบบนี้ให้เด็กๆเล่นสนุกจริงๆ